ตะกรุด
หลวงพ่อ
โสรสหลวงพ่อทองสุข
ใช่
นี่ขนาดมาตรฐานไหมเสือ
มาตรฐาน3 นิ้วนะ
3 นิ้วนะ พิจารณายังไงดี
รักไงรักคำเก่าของทองแดง
ความเก่าของรักนะแล้วก็นี่เนื้อทองแดงนะโอ้นี่นะครับ
ก็เนื้อทองแดง เป็นเอกลักษณ์ของท่านว่าท่านจะ เผื่อหัวไว้หัวท้ายไว้
ต้องเผื่อหัวท้าย
ใช่ เป็นยันสอดรถมงคล
ยาโสรมงคล
ใช่
<coughs> หายากไหมหายากไหม
หายากมาก
ยากอยู่นะ ยากอยู่นะผมก็ไม่เคยเห็นหรอกของจริง
ทำตั้งแต่หลวงพ่อเอี่ยมมาปลูกกิ่น
หลวงปู่ทองสุขนี่ยุคที่3
มา สามพ่อสุข หรือสี่ก็อาจารย์วาด
อะไรที่จะเป็นข้อสังเกตง่ายที่สุด
หนึ่งรักเลยรักความเก่า
ตะกรุด รัก ความเก่าของรักต้องดูให้ออก
จะแห้งไงอายุมัน ตั้งแต่ปีหนึ่งกว่า
โอ้โหปีหนึ่งกว่านะครับ
มันต้องแห้ง ไม่มีแบบกระท่อนเพราะรักอ่ะยิ่งจับยิ่งมัน
นี่คือข้อสังเกตเลย
ใช่
นี่ครับ
พันเชือกจะเป็นลายนี้ท่านเรียกลายสีเสา
ลายสี่เสานะครับนี่คือลายสี่เสานะ
ลายเอกลักษณ์ของท่าน
น่าจะหายากนะหายากหาเย็นเหลือเกินนะเนี่ย
ยาก ครับ
นี่นะครับหลวงปู่ค่านิยมเป็นไงพี่เสือ
หลักหมื่นต้นๆ
หลักหมื่นต้นๆนะหายากแน่นอนปลอมเป็นไงครับเรื่องความปลอม
ปลอมรักจะไม่ได้เชือกจะไม่ได้
<laughs> หลักไม่ได้แต่ต้องดูให้ออกต้องดูให้ออกนะ
ใช่
ต้องดูให้ออกนะครับความเก่า
ถ้าเกิดอยากชัวร์ๆต้องแกะดูยัน
เอาเรียบร้อยสิ
จะเสียไปเลย
เสียไปเลยใช่แกะก็คลายไงคลายก็เจ๊งไปเลยนะครับห้ามแกะนะไม่ชัวร์อย่าเช่านะไม่ชัวร์อย่าเช่านะ
ใช่ แต่รุ่นใหม่เขาแกะหมดนะดูยัน
เอาชิบหายแล้วนะครับแล้วใครจะเสกนะครับคราวนี้
ก็ไม่มีคนเสกที่ว่าอัครังผูกขังก็ขังไง
<laughs> หางคือหางนะเชื่อกันตรงนั้นนะแต่เราก็หาซื้อจากคนที่น่าเชื่อถือนะครับอย่าแกะเลยนะครับเสียดายของนะ
ใช่ ใช่ เพราะเปอร์เซ็นต์ พ่อส่งแล้วพอหาได้
ครับอ่าฮะ
เพราะไม่ได้เก่าอะไรมากมาย
โอเค อ่าฮะโอเคโอเคโอเคไม่ได้กลับ